อ่ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เนาะ พี่น้องป้องปาย ป้องต้นป้องปาย มาพ้อกันอีกแล้ว อันนี้สายด่วนเลย สายด่วน เมื่อกี้เพิ่งวางสายไป ข่อยก็เลยว่า ในเมื่อเรื่องนี้มันถึงหูข่อย บ่ได้ ข่อยต้องเอามาถ่ายทอด ก็นางก็โอเค เอา มันเป็นจั่งใดก็ว่ามา โทรมาทีแรกไห้เลย ไห้งากๆ นี่ละ ข่อยก็ว่า ไห้เฮ็ดหยังอีหล่า เอา ก็ฟังบ่รู้เรื่อง ข่อยเลยว่า เอา ไห้ไปเลย ไห้ไปเลย ไห้ไป เพิ่นก็ไห้ บาดทีนี้พอแบบว่าน้องเขาแบบผ่อนคลายจักหน่อยแล้ว ข่อยก็เลยถามว่า เป็นอิหยัง เว้ามา เพิ่นก็เลยบอกว่า ข่อยเลยว่าเว้ามาแต่ต้นจนจบ แบบว่า ให้แบบ ให้มันรู้เรื่องรู้ราวแหม อย่ามาเว้ากลางๆ กะจับใจความได้ว่าน้องนี่มักผู้ชายผิวสี ผู้ชายผิวสีก็คือผู้ชายดำแหม ถ้าบ้านเฮาก็ เขาสิบอกเขาผู้ชายผิวสีนั่นล่ะ เฮาก็เอิ้นนิโกร เอาง่ายๆ นั่นล่ะ มันมักผู้ชายผิวสี ในชีวิตนี่บ่ว่าบ่มักฝรั่ง บัดทีนี้น้องว่า น้องก็เคยคบผู้ชายผิวสีมานี่สามคนแล้ว บัดนี้คนที่มีเรื่องนี่ก็คบกันนี่ คบกันมาได้ปีกว่าแล้วเด้ แต่ว่าที่มาเกิดเรื่องนี่ คนนี่ตอนแรกไปเห็นกันแบบว่าอยู่ศูนย์การค้า อยู่ห้าง น้องว่าน้องไปนั่งกินอาหารอยู่หั่น ไปนั่งกินอาหาร บัดทีนี้น้องก็เลยแบบมีผู้ชายคนนี้ย่างเข้ามา ย่างเข้ามากินอยู่ตรงข้ามล่ะ แบบว่าน้องก็เห็นแบบ น้องเป็นคนที่มักแบบว่าสไตล์แบบวิล สมิธจั่งซี้แหม เป็นนักกีฬาฟุตบอลจั่งซี้ น้องสิมักสไตล์นี้ล่ะ น้องสิว่ามันสเปคน้อง บัดทีนี้ผู้ชายแบบน้องก็แบบเล็งเขาอยู่แล้วอะ น้องก็ว่าข่อยก็เล็งเขาอยู่แล้ว เขาก็มอง ก็ยิ้มให้กัน บัดนี้ยิ้มให้กัน ผู้ชายผิวสีอะ อีตาผิวสีนี่ย้ายมานั่งนำน้องเลย แบบว่าบ่ได้กินแบบว่าอาหารหรูเด้ ก็คือแบบไปศูนย์อาหารที่ว่าเฮาซื้อคูปองแหม ผู้ชายก็เลยมานั่งกับน้อง ก็เลยแบบว่า ผู้ชายก็เลยถามอยู่ว่า คุณเว้าภาษาอังกฤษได้บ่ น้องก็เลยบอกว่าเว้าได้ ก็คุยกัน คอนแทคกัน บัดนี้ก็คือแบบว่า ก็เลยคบกัน แล้วก็ไปจบที่นั่นล่ะ ไปจบที่ห้อง ก็คบกันมาปีกว่า แบบว่าผู้ชายนี่เป็นเฮ็ดงานแบบว่าเป็นนักกีฬาเด้ เป็นนักกีฬาอีหลี เป็นนักกีฬาฟุตบอล เป็นนักกีฬาฟุตบอล เฮ็ดอยู่ไทยแหละ ของสโมสรแห่งหนึ่ง บัดทีนี้ก็คือบ่ได้อยู่กับน้องประจำเด้ เพราะว่าเขาก็ต้องไปฝึกซ้อมกีฬา เขาก็อยู่นำหมู่นำพวกจั่งซี้ล่ะ เขาเช่าบ้านกันอยู่ บัดนี้มื้อสิเกิดเรื่องนี่ คบกันมาปี 5 เดือน ผู้ชายนะก็คือมื้อนั้นมานอนค้างนำน้อง บ่มีซ้อมบ่มีหยังแล้วนะ ก็มานอนค้างนำน้อง บัดทีนี้มันเลยเป็นแบบว่า น้องอะนั่งอยู่ผู้ชายน่ะก็คือไปอาบน้ำสินอนกันแล้วน้องว่าก็4 ทุ่มกว่าจะ5 ทุ่มมันเลยเป็นแบบว่าน้องนั่งอยู่เก้าอี้หยังน้องก็นั่งเล่นเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งหยังน้องไปข้อความมันเลยดังเด้งแล้วก็พวกต่างชาติที่อยู่ไทยเขาจะมี LINE เด้เขาจะมี LINE ถ้าฝรั่งที่อยู่เมืองนอกอีหลีเขาจะบ่เล่น LINE เด้คือจั่งผัวข่อยจั่งซี้ผัวข่อยจั่งซี้ก็สิเล่นเป็น Skype จั่งซี้แหมกับViber จั่งซี้เขาสิบ่ค่อยรู้จักอันนี้เนาะบัดทีนี้พออั่น LINE มันเด้งขึ้นน้องก็เบิ่งแหละว่าหมู่เจ้าเข้าใจบ่ว่าอั่นยามมันขึ้นน่ะมันสิขึ้นหัวข้ออิหยังนี่แหมขึ้นหัวข้อแบบว่าจั่งใดนี่แหมเอ้ยแม่น LINE บ่เดี๋ยวๆข่อยบ่แม่นบ่ LINE หรือ Messenger ข่อยบ่แน่ใจเด้อข่อยจำบ่ได้แล้วข่อยก็เบลอๆเด้ข่อยอันนี้หลายแล้วก็ขึ้นมาก็เราก็สิเห็นข้อความโดยที่ว่าเราบ่ต้องเปิดอ่านมันก็สิขึ้นมาประมาณว่าพรุ่งนี้จะมากทมจะมากรุงเทพมาเจอกันหน่อยอิหยังซี้ล่ะว่าอย่าลืมนะที่นัดเจอกันหยังซั้นซี้บัดนี้น้องได้ยินระหว่างนั้นน่ะผู้ชายเนี่ยเขาอาบน้ำอยู่น้องแบบว่าน้องสูนหลายแบบสูนแบบแรงแบบว่าเก็บอาการบ่ได้เลยน้องแบบว่าไปเคาะประตูห้องน้ำผู้ชายก็บอกว่า wait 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 อิหยังซี้ล่ะผู้ชายก็อาบปึ๊บตอนแรกว่าแม่นน้องอยากเข้าห้องน้ำผู้ชายก็แบบผู้ชายออกมาแบบปึ๊บตอนนี้แบบเจ้าของก็เริ่มแบบให้หาผู้ชายก็ออกมาก็แต่งตัวอิหยังไปเนาะแต่งแบบชุดนอนล่ะน้องก็เลยถามว่าเธอฮักฉันบ่ผู้ชายก็บอกว่าโอเค I love you จั่งซี้ล่ะบัดนี้น้องก็เลยถามว่าเธอมีอิหยังสิบอกฉันบ่มื้ออื่นเธอสิไปไสอิหยังซี้ผู้ชายก็ว่าฉันบ่ได้มีไปไสนี่ฉันก็สิแบบว่าไปซ้อมไปหยังปกติตอนแลงน้องก็เลยว่าบอกมาดีๆน้องก็เลยว่าบ่มีน้องก็เลยบอกให้ผู้ชายเปิดโทรศัพท์ผู้ชายเขาเลยบ่เขาเลยเปิดโทรศัพท์เฮ็ดอิหยังน้องเลยบอกว่าน้องเห็นข้อความผู้หญิงอะส่งมาแล้วให้ผู้ชายเปิดผู้ชายเลยว่าบ่เปิดน้องก็สูนน้องก็สิแย่งโทรศัพท์มาแหมเขาก็ตอนแรกน้องจับโทรศัพท์เอาเดให้เขาเบิ่งว่าเนี่ยเธอเปิดให้ฉันมาเลยถ้าเธอบริสุทธิ์ใจผู้ชายก็เลยแบบดึงโทรศัพท์คืนบัดนี้พอผู้ชายดึงโทรศัพท์คืนน้องก็เลยสูนแหมน้องตบหน้าเขาแหมตบหน้าเขาแล้วก็แย่งโทรศัพท์แหมเอาโทรศัพท์มาแล้วน้องก็ดึกโทรศัพท์ลงพื้นบัดนี้ผู้ชายเลยไปเก็บโทรดึกลงพื้นผู้ชายเลยไปเก็บโทรศัพท์มาน้องก็เลยว่าเอาโทรศัพท์มาเอามาเปิดให้ฉันเบิ่งว่าแม่นผู้ใดแบบคำภาษาบ้านเราคือแบบน้องก็เว้าแล้วแม่นอีใดมันส่งมาอิหยังซี้นะน้องสูนน้องสิไปเอาโทรศัพท์อีกผู้ชายแบบก็แบบว่าดันน้องแหมผลักน้องแหมซุกแหมผลักน้องนี่ผลักไปผลักออกอะนะซุกออกจั่งซี้แบบยู้น้องออกจั่งซี้ล่ะน้องก็สูนน้องก็ตบตบทุบเขาบัดนี้ผู้ชายเนี่ยน้องก็ว่าบ่รู้ว่ามันตบหนูหรือว่ามือมันไปโดนแบบพัวเลยแรงอยู่ว่าซั้นแรงอยู่เจ้าของก็แบบว่าชาอิหยังซี้ล่ะก็ว่า ตกใจว่ามันคือกล้าเฮ็ดจั่งซี้นะแต่ว่าน้องอะลืมไปว่าน้องเฮ็ดเขาก่อนน้องก็ปึ๊บบัดนี้ ผู้ชายก็คือแบบว่าบ่นอนแล้ว ผู้ชายก็แบบสิแต่งตัวออกไปเลยแม่น้องก็เลยแบบ ด่าเขาแล้วว่า ฉันนี่เสียแรงที่ฉันฮักเธอเป็นหยังเธอจั่งซี้เธอจั่งมาทรยศฉันเธอคือเฮ็ดโตจั่งซี้กลับมาอิหยังซี้นะมาเว้ากันมันรู้เรื่องดึงเขาจั่งซี้แบบก็ ข่วนเขาแหม ข่วนเขาแหมแบบเทิงข่วนเทิงหยุมแล้วน้องว่าเป็นรอยเป็นหยังซี้แบบเฮ็ดอันนี้เขาเลย ผู้ชายก็ใส่แบบ เสื้อกล้ามกางเกงแบบกางเกงนอนกางเกงขาสั้นผู้ชายก็ออกไปเลย บัดทีนี้น้องก็ซูนน้องก็นั่งไห้อยู่ล่ะน้องว่าบัดนี้ นั่งไห้นั่งคิดนั่งหยังซี้ล่ะบัดนี้ น้องก็เลยว่า สิโทรหาหมู่ น้องก็เลยว่าบ่โทรดีกว่าแบบ เพราะว่าหมู่นี่แบบว่า บ่มักซุมนักฟุตบอลนักหยังจั่งซี้แหมบ่ว่าแบบมา บ่ได้แม่นว่านักฟุตบอลบ่ดีเด้ออันนี้ความคิดข้อยเด้อแบบว่า น้องนี่ ว่านักกีฬาแบบว่าเพิ่นเจ้าชู้เจ้าหยังซี้น้องบ่มักน้องก็เลยนั่งอยู่นี่ล่ะแบบน้องก็เลยแบบว่า นั่งไห้จนว่าบ่มีน้ำตาแหม น้องก็คิดเองเออเองของน้องไปบัดนี้น้องก็เลยโทรหาข้อย น้องก็เลยเข้าไปเบิ่งทางสีฟ้าข้อยเนี่ยน้องก็เลยแบบว่าน้องโทรหาข้อยเบิ่ง เพราะว่า น้องว่าเบิ่งข้อยสิคิดว่าจั่งใดแหน่เพราะว่าน้องว่าน้องมาเบิ่งคลิปข้อยนี่5-6คลิป กับคนอื่นนี่น้องก็บ่อยากโทรไปหาเขาจั่งใดบุจั่งเลือกข้อยเออข้อยก็เลยว่าเอออีหล่าสงสัยบุญสัมพันธ์กันน้องก็เลยโทรมาถามข้อยว่า ยายแอ เจ้าคิดจั่งใดว่าซั้น ข้อยก็เลยให้ข้อคิดน้องไปว่า เออ เจ้าของนี่เขาตีโตติ แม่นแม่นข้อยก็เลยว่าแต่ว่าโตอะไปตีเขาก่อนเอาจั่งซี้ข้อยเลยว่า โตคิดเบิ่งคักๆเด้อตอนนี้โตไปแจ้งความไปหยังล่ะไปน้องเลยว่าบ่บัดนี้ข้อยเลยว่าเอาจั่งซี้ มันเพิ่งเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดแม่นตอนนี้อะ ถ้าโตแบบว่าถูกเขาตีนี่ถูกเขาตบแรงนี่ มันเป็นรอยเป็นหยังบ่น้องก็บอกว่ามันเป็นช้ำมันก็เป็นรอยขึ้นมามันก็เริ่มแบบเขียวแบบหยังจั่งซี้ล่ะข้อยเลยว่า ข้อยเลยให้ข้อคิดน้องสองทางว่าหนึ่งเจ้าของน่ะไปตรวจโรงบาลไปตรวจเบิ่งโรงบาลเอาใบเอาไปตรวจคลินิกหยังเอาใบรับรองแพทย์มา แล้วก็ เอาไปแจ้งความ เอาไปแจ้งความว่าเขาโดนทำร้ายร่างกายแต่ว่า ตัว หนูอะต้องคิดว่าถ้าไปเฮ็ดจั่งซั้น เออชั่งใจได้แล้วว่ามักเขาบ่ถ้าไปเฮ็ดจั่งซั้นก็คือว่า เขาก็ต้องถูกตรวจสอบได้ว่าเขามาโดยวีซาทำงานถูกต้องบ่เพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาแล้วเขาก็จะมีผลของเขาว่าเขาต้องได้ออกจั่งซั้นซี้ อิหยังก็แบบทีมฟุตบอลเขาจะมีกรรมการเขาก็ติตั้งแบบว่าสอบสวนสืบสวนว่าเหตุมันจั่งซี้ซี้ข้อยก็บ่รู้ดอกว่า คือราชการบ่ว่าชู้สาวมันผิดร้ายแรงจั่งใดบัดนี้ โตต้อง อนาคตเขาอะ มันก็จะจบ ถ้าโตคิดว่าโตบ่เอาผู้นี้แล้ว บ่เอาผู้ชายผิวสีผู้นี้แล้ว โตเดินหน้าเลย โตเดินหน้าเลย ตรวจร่างกาย ไปแจ้งความเอาให้ถึงที่สุดเลย เพราะว่าเฮามีหลักฐาน แล้วก็อยู่คอนโดน้องมันก็สิมีวงจรปิดที่ว่า ผู้ชายเข้าออก มันมีหลักฐานแน่นอนอยู่แล้ว ใบรับรองแพทย์เฮามี อิหยังซี้นะ บัดทีนี้กับสอง อีกทางเลือกทางหนึ่งคือโตนั่งคิดเบิ่งคักๆก่อน คิดเบิ่งคักๆเบิ่งดีๆ อันนี้อยากให้ความคิดโตอีกอันหนึ่งเด้อว่า โตเห็นแต่หัวข้อ โตเห็นแต่หัวข้อว่าผู้หญิงเขาส่งมาว่า เจอกันพรุ่งนี้ นัดกันจั่งซั้นจั่งซี้ แม่นบ่ อย่าลืมนัด บัดนี้โตอย่าลืมว่า คนเฮานี่ บางทีนี่ อาจจะเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นหมู่ คนเฮานี่เป็นผู้ชาย บ่จำเป็นว่าต้องมีแต่หมู่ผู้ชายเด้ หมู่ผู้หญิงเฮาก็คบได้ คือข้อย หรือว่าน้องนี่ หรือว่าโตข้อยก็ว่าจั่งซี้ หรือว่าเจ้า หรือว่าโตของน้องเนี่ย ที่ข้อยเว้ากับเพิ่นเนี่ย เจ้าของก็มีหมู่ผู้หญิงผู้ชาย เขาก็มี บ่แม่นว่าคนเฮามันนัดกัน ส่งมาจั่งซี้บ่แม่นว่าต้องมักกัน มักกัน นัดกัน มันต้องนัดกัน มันต้องไปนั่นนี่กัน ต้องเป็นผู้สาวมันละ มันบ่แม่น โตต้องคิดเบิ่งดีๆ คนเฮาในชีวิตจริง มันมีทั้งหมู่ผู้หญิงแล้วก็หมู่ผู้ชาย เขาอาจจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นอิหยังสักอย่างกัน แล้วก็การที่โตแบบว่าสิขอเบิ่งโทรศัพท์เขา สิไปละลาบละล้วงแบบว่าเอาโทรศัพท์มาให้ฉันเบิ่ง ข้อยคิดว่ามันบ่ถูกต้อง ซึ่งบางคนนี่อาจจะแย้งข้อยว่า ของผัวข้อยข้อยเบิ่งได้ อันนี้ของผัวข้อยข้อยก็เบิ่งได้คือกัน แต่ว่าบางคนเนี่ย โอเค ข้อยเบิ่งคือของข้อย ข้อยบ่มีความลับ ผัวข้อยก็สามารถเบิ่งโทรศัพท์ข้อยได้ ข้อยก็เบิ่งโทรศัพท์ผัวได้ แต่ว่าคันข้อยสิขอเบิ่ง ข้อยก็จะบอกว่า ข้อยก็สิบอกกับลาวดีๆ ข้อยก็สิถามลาวว่า ที่รัก เธอรักฉันบ่ ลาวก็ว่าฮัก ขอเบิ่งโทรศัพท์ได้บ่ มีผู้สาวบ่ ลาวก็สิแบบ <coughs> จั่งซี้นะ ลาวสิเฮ็ดหยอกข้อยจั่งซี้ว่า เธอคิดว่าฉันมีเมียน้อย ฉันมีกิ๊กอิหยังจั่งซี้น่ะ ข้อยก็สิว่า บ่ ฉันให้เบิ่งแลกกันอิหยังซี้นะ ลาวก็สิหัว ลาวก็สิ แต่ลาวก็ให้ข้อยเบิ่ง แต่ลาวก็สิเฮ็ดแบบ <coughs> จั่งซี้ เป็นหยังเธอจึงอยากเบิ่งของฉันจั่งซี้นะ บาดนี้ แต่ว่าบางคนเนี่ย เขาสิแบบหวงความเป็นส่วนตัว แบบว่าโทรศัพท์ฉันบ่ต้องมายุ่ง มันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน บางคนเขาจะแพงเด้ คือผู้หญิงไทยบางคนคือกัน อย่ามาจับโทรศัพท์ข้อย ข้อยบ่มักให้ผู้ใดมาจับโทรศัพท์ข้อย ก็คือกัน บางคนเขาก็จะเป็นจั่งซี้ ข้อยก็บอกน้องนั่นแหละว่า ข้อยก็เลยบอกว่า ถ้ายังมักเขาอยู่ ถ้ายังก็ควรจะแบบว่า ให้เจ้าของใจเย็นลงกว่านี้ 2-3 มื้อ ให้ลงกว่านี้ก่อน แล้วก็โทรไปหาเขา ไปขอโทษ ไปบอกว่าฉันเห็นจั่งซั้นจั่งซี้ เธออธิบายให้ฉันฟังได้บ่ว่าผู้หญิงคนนี้จะส่งมาเป็นหยังกับเธอจั่งซี้นะ ก็เว้ากับเขาดีๆ บ่แม่นว่าไปสูนไปตบไปซุกไปตีเขา มันบ่แม่น แล้วแฮ่งพวกฝรั่งที่เขาอยู่เมืองนอกหยังเขาถือเด้ ยามเขาผิดกันทะเลาะกัน เขาจะบ่โดนโตกันก่อน หมู่เจ้าสังเกตเบิ่งหนังก็ได้ เขาสิบ่ถืกโตกันก่อนเลยเด้ ผู้ใดถืก ถืกโตก่อนนี่ผู้นั้นแพ้เด้ ตำรวจเขาเอาเรื่องเด้ นั่นล่ะ ก็คือไปถามเขาดีๆ คิดดีๆ แต่ว่าถ้าเจ้าของมั่นใจว่าบ่ มันตีหนู มันตีหนู หนูต้องแจ้งความ หนูมีหลักฐานจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เดินหน้าลุยเลย แล้วเขาก็สิสู้น้องกลับคือกันว่าน้องอะไปเฮ็ดเขาก่อน โตยังไม่คิดว่าโตเป็นผู้หญิง หนูเป็นผู้หญิงเด้พี่ ตอนนั้นโตมาแย้งว่าหนูเป็นผู้หญิงเด้พี่ มันเป็นผู้ชายมันมาตีหนู โตอย่าลืมว่าผู้ชายผู้หญิงมันก็ส่ำกัน เฮาไปเฮ็ดเขาก่อน ไปทำร้ายเขาก่อน แล้วไปทำลายข้าวของเขา ข้อยก็ถามน้องอยู่ว่าโทรศัพท์เขาพังบ่ น้องก็ว่ามันก็เป็นแบบจอแตกจอหยังอยู่แบบร้าว เพราะว่าน้องดึกแฮงด้วยความสูนนั่นล่ะ ข้อยเลยว่าคือกัน เจ้าของก็ทำลายทรัพย์สินเขาก็ชั่งน้ำหนักเบิ่ง ชั่งน้ำหนักเบิ่งว่าข้อดีข้อเสีย ถ้าจะคุย ถ้ายังมักเขาอยู่ก็ลองโทรไปคุยกันเบิ่งว่าจั่งใดจั่งใด ตอนนี้คือปัญหาว่าเขาจะคุยกับน้องบ่ เขาจะเอาน้องบ่ หรือหมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใด หมู่เจ้าก็คอมเมนต์มา เพราะว่าน้องรออ่าน ตอนนี้น้องก็ทันได้ไปแจ้งความไปหยัง นั่นล่ะ คอมเมนต์มาเลย อีนางหล้าน่ะบ่นอนอยู่ เอา อันนี้ข้อยสิฟ้าวโพสต์ ก็สิได้มาแชร์ไอเดียกันเนาะจ้ะ ฝากช่องข้อยแหน่เด้อ ฝากกดไลค์ให้ข้อยแหน่ หมู่เจ้าอย่าแพงหลาย กดไลค์ซื่อ กดไลค์ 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 กดซับสไครบ์จ้ะ เดี๋ยวมีคลิปดีๆ ก็จะมาเว้าให้ฟังอีก อันเนี้ย เดี๋ยวข้อยจะมีอีกอันนึงอยู่ มีคนมาถามข้อย ข้อยจะอัดต่อจากคลิปนี้เลยเด้อจ้ะ ขอบคุณ